สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสุภูสกลครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ ชลบุรีครับที่ทำการแสดงวงแสงทองฟินแลนด์ค่ำคืนนี้ อยู่ที่ตลาดนินจาชลบุรีครับผมนะครับที่บ้านเพิ่งมาหอดจอดถึงครับฝนกระตุกลิ้นครับผม เมื่อคืนนี้ก็ เด่นอยู่ที่ตลาด ลงสีบางบัวนะครับเนาะ นะครับตอนเด่นฝนมาตกแล้วครับเด้อตอนเก็บของนะฝนตกครับโปรยๆลงมาล่ม เข้าเก็บของพึ่งแล้วพึ่งเดินทางมาถึงครับนี่ครับ พึ่งมาฮอดครับผม เพราะว่าบ่ไกลจากบางบัวแล้วครับเนาะ นี่ครับถึงงานพึ่งมาฮอดจอดถึง กำลังรอผู้จัดการจัดงานนะครับมาชี้จุดบอก หม่องลง เวที ในค่ำคืนนี้นะครับครั้งแรก อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่ตลาดนินจานะครับครั้งแรกของเฮาของทีมงานเฮาแสงทองฟินแลนด์สิ มาทำการแสดงอยู่นี่ นะครับแล้วก็มีหมอลำเรื่องต่อกรนะครับหลายวงมาลงนะครับเพราะว่าคนหลายครับนี่ครับเป็นตลาดนัดครับนี่เป็นตลาดนัด เป็นตลาดนัดตลาดนินจาก็ว่าสัน ชลบุรีนะครับนอกอำเภอเมืองชลบุรีนะครับทีมงานมาฮอดจอดถึงครับ 4 คันครับพร้อมทีมจอนะครับมาฮอด รอแต่มองที่จุดครับรอแต่ มองลง เพิ่นจะมาที่จุดครับเพิ่นยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ว่าซั่น นี่นะครับมาฮอด สิลงประมาณแค่นี้นะเพราะว่ามีป้ายเนี่ยป้ายของใหญ่นะครับป้ายแสงทองฟินแลนด์นะครับการแสดงอยู่ที่นี่ ป้าย ใหญ่นะครับ สิลงแถวนี้แล้วมองลาดจอดรถนี่นะครับ เมื่อคืนนี้คนก็หลายเติบครับประมาณ 1,700 1,800ว่าซั่น งานที่บางบัวนะครับคืนนี้ครับผม มาแรกขาดการมาสิหลายเติบครับฝนตกดินครับเป็นโปรยครับตอนนี้ครับทีมงานเรา เมื่อวานนี้บ่ได้มีเวลาถ่ายครับโอ้ยฝ่าวหลายครับว่าทีมงานผมต้องลุยฟ้าทีมงานตั้งเวทีครับผมเพราะว่าทีมงานก็เป็นจังผู้หนาใหม่ๆกับเพราะนั้นจัก การตั้งเวทีผมก็ต้องลุยนํนะครับ เก็บของแล้วก็เดินทางมานี่นะครับนี่ ก็ได้ลงเวทีแล้ว ครับผมรอผู้จัดงานครับผมมาที่จุดว่าลงหม่องไหลตั้งหม่องไหลครับหันหน้าไปทางไหน ครับเนาะ ทีมงานเราก็ วันตื่น นอนอยู่ ต้องรถนะครับในรถกันนะครับเพราะว่าฝนตกครับ บางคนก็นอนตึงหัวรถ <coughs> ครับ ติดถนนครับ ตลาดนินจา ก็คือตลาดนินจาชลบุรีเนาะครับเนาะ ครับไป อยู่ใกล้นะครับ มารับชมกันได้ครับมาแรกครับ1 ทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับเด้อที่ตลาดนินจาชลบุรี
บ่ไกลดอก
นี่ครับลั่นกว้างขวางกล่องใหญ่มากนะครับ นะครับไฟพระท่านเขากลุ่มร้อยที่38นาฬิกาไรครับรับชม2วัน ค่ำคืนเมื่อคืนนี้กับค่ำคืนนี้นะครับเนาะ ทีมงานเฮา นอนพักผ่อนอยู่ทั้งรถตอนนี้ฝนตกริน แล้วก็ รอ คนจัดงานครับมาที่จุดว่าลงตรงไหน หันหน้าไปทางไหนเพราะว่าไม่เคยมาสักเทื่อ แบบทีมงานเฮาบางส่วน นอนนี่ครับฝนตก นอนในรถในล่า ทีนี้เรามา3คัน4คัน พร้อม ทีมจอ จอก็มาให้คันนึง มาพร้อมกันนะครับ หมองลงหมองลง แน่ ทีมงานอาจารย์ขาว นะครับ ทีมงานเราก็รอ ครูเพิ่นถึงมาบอกบังนาทีนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำมีเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ